เมืองชัยภูมิผมยังออกไปไหนไม่ได้เลยนะครับแต่ว่า เช้านี้ <laughs> ทำคลิปแบบที่มีแผนที่อากาศไม่ทันนะครับเพราะว่า เมื่อคืนเลิกดึกแล้วก็ เลิกดึกนิดนึงก็เลยตอนนี้เช้าแล้วต้องตื่นเช้าก็เลยขออนุญาตรายงานเป็นแบบสถานการณ์สดแล้วก็จะอัปเดตเรื่องของ สภาพอากาศตอนนี้ด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ที่ชัยภูมิเนี่ยยังฝนตกอยู่ แล้วก็น้ำท่วมทั้งเมืองเลยน้ำไม่ลดเลยนะครับ รถลาไม่มีออกมาวิ่งเลยเพราะว่ามันรถเล็กเนี่ยไม่สามารถสัญจรออกมาได้ นะครับอย่างที่เราอยู่ตรงนี้คือหน้าสถานีตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมิอยู่ตรงนี้ก็คือ ศาลากลางจังหวัดชัยภูมินะครับ ตอนนี้เนี่ย ระดับน้ำนั้นเพิ่มขึ้นนะครับฝนตกทั้งคืนเลยเมื่อคืนนี้ ฝนตกหนักนะครับสำหรับชัยภูมิแล้วก็ตกจนถึงเช้าวันนี้ ตอนนี้ในเมืองชัยภูมิถนนทุกสายก็ยังคงถูกน้ำท่วมอยู่นะครับ เส้นนี้จะไป โรงพยาบาลตอนนี้ที่โรงพยาบาลเนี่ยด้านหน้าก็ต้องใช้เรือในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยกันเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยครับด้านหน้า อยากซูมไม่เห็นจังเลยนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ เห็นเรือไหมครับสีฟ้าๆครับใช้เรือขนย้ายผู้ป่วยนะครับ ตอนนี้ฝนยังตกอยู่นะครับเพราะว่าดูจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่อ่อนกำลังลงเนี่ยยังแช่อยู่แถวแถวแม่สอดแถวแถวตากยังไม่เคลื่อนพ้นประเทศไทยเลยนะครับแล้วคุณผู้ชมครับตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมต้องบอกว่า หนักมากแล้วฝนที่ตกเมื่อคืนมันหนักมากเลยนะครับเพราะว่า หลายพื้นที่ อย่างที่นครสวรรค์ที่หนองบัวคุณผู้ชม ปริมาณฝนสะสม 24 ชั่วโมง ดูตัวเลขแล้วน่าตกใจมากเลยนะครับ318 มิลลิเมตร318 มิลลิเมตรนอกจากนี้ก็มีที่วิเชียรบุรีที่เพชรบูรณ์นี่ก็200 กว่าเลยนะครับ200 กว่าหมายความว่า น้ำเนี่ยจะต้องท่วมหนักในพื้นที่ของทางนครสวรรค์แล้วก็พื้นที่ของทางเพชรบูรณ์นะครับทางเพชรบูรณ์เตรียมเลยนะครับเส้นทางน้ำเนี่ยนะครับ เตรียมได้เลยเพราะว่าตอนนี้ทาง ลำสนธิทางลพบุรีเนี่ยหนักมากเมื่อคืนนี้ประชาชนเนี่ยโอ้โหติดกันอยู่บนหลังคาออกมาไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ติดกันบนหลังคากู้ภัยเข้าไปช่วยก็ช่วยไม่ได้เช้านี้เนี่ยกำลังเร่งพยายามเข้าไปช่วยกันอันนี้คือสถานการณ์ในภาคกลางที่ลพบุรีซึ่งก็ติดอยู่กับ ทางชัยภูมิแล้วก็ติดอยู่กับหลายๆเขต ติดอยู่หลายเขตติดนครราชสีมาติดด่านขุนทดนะครับอันนั้นคือทางลพบุรีเนี่ย ก็คือลำสนธิเนี่ย แผนตัวอำเภอเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะของตัว ยาวๆเป็นพื้นที่ยาวๆนะครับเป็นพื้นที่ยาวๆเป็นพื้นที่ผืนผ้าในแนวยาวอะครับแต่ว่า มันก็ไม่ได้เป็นผืนผ้าซะทีเดียวนะครับตอนนี้น้ำท่วมหนักมากที่ลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะครับ ก็ ต้องบอกว่าพายุลูกนี้ทำอุทกภัยเกิดขึ้นมากในหลายพื้นที่ เดี๋ยวผมก็จะอัปเดตเรื่องของพายุ แล้วก็ตัวแปรของอากาศหรือว่าปัจจัยที่ก่อให้เกิดฝนนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยจากการตรวจสอบข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ก็ยังคงปกคลุมอยู่แถวๆทางพื้นที่แม่สอดจังหวัดตาก แล้วก็ยังมีฝนตกในหลายพื้นที่ของทาง ภาคอีสานภาคกลาง แล้วก็อีกหลายๆภาคเพราะเนื่องจากว่าเวลานี้นะครับไอตัวหย่อมความกดอากาศต่ำเดี๋ยวขออนุญาตวางร่มก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะไปที่อำเภอบำเหน็จนรงค์เพราะว่าตอนนี้ ในพื้นที่ของ บำเหน็จนรงค์ในจังหวัดชัยภูมิเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมหนักที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็คือพื้นที่ที่หนักที่สุดเนี่ยเพราะว่าชัยภูมิถูกน้ำท่วมเนี่ย8อำเภอแล้ว นะครับ8อำเภอ สำหรับตัวแปรหรือว่าปัจจัยที่จะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศตอนนี้เนี่ยบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกนะครับจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่โดยเฉพาะในพื้นที่ของภาคเหนือ ภาคอีสาน และก็ภาคใต้รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยต้องเฝ้าระวังก็คือน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเนี่ยนะครับอันนี้คือ กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศเตือนไว้นะครับแล้วก็ถ้าเรา ดูสภาพอากาศ ตั้งแต่ 27 ไปจนถึง 5 ตุลาคมเนี่ยร่องมรสุมจะเลื่อนผ่านพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างภาคกลางตอนล่างนะครับ ส่งผลให้ประเทศไทย จะมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับ ร่องฝนจะเลื่อนลงไปผ่านภาคใต้ตอนบนแล้วนะครับขออภัยครับภาคใต้ตอนบนนะครับภาคใต้ตอนบนตอนนี้รถที่เราเห็นเข้าไปเนี่ยโอ้โหก็วิ่งกัน น้ำบานเลยทีเดียว เดี๋ยวผมจะไปที่บำเหน็จนรงค์นะครับซึ่งตอนนี้เห็นว่าน้ำท่วมหนักมากในเมืองนี้ระดับน้ำเนี่ยคือรับน้ำมาจากหลายทิศทางนะครับก็เลยทำให้ยังไม่สามารถที่จะลดลงได้เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกหนักตลอดทั้งคืนที่ชัยภูมิจนถึงช่วงเช้าวันนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะครับ ยังคงตกอยู่ ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องผู้ประสบภัยทุกคนนะครับ แล้วเราก็ติดตามสถานการณ์กันด้วยสำหรับพื้นที่ที่มีปริมาณฝนตกสะสมมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ลพบุรีที่เพชรบูรณ์แล้วก็อย่างที่บอกนะครับนครสวรรค์ปริมาณฝนตกสะสมเนี่ย319มิลลิเมตรมันเยอะมากๆเลยนะครับเยอะแทบจะแบบคือมันเยอะจริงๆอะครับแทบจะฝนทั้งฤดูเลยทีเดียวนะครับฝนทั้งฤดูเพราะที่ผ่านๆมาเนี่ยนะครับระดับ100มิลลิเมตรนี่ก็ท่วมหนักแล้วนะครับนี่ไป319มิลลิเมตรหนักในรอบหลายๆปีเลยนะครับ ก็ขลุกขลักนิดนึงเพราะว่ามันไม่สามารถเปิดแผนที่ให้ผู้ชมดูได้นะครับดูสถานการณ์แล้วก็ คำบอกเล่าไปแล้วกันนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับอัปเดตว่าเราจะผ่านพ้นเรายังไม่ผ่านพ้นกับฝนนะครับยังมีฝนอยู่แม้ว่าตัวพายุเนี่ยมันจะอ่อนกำลังเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงแล้วก็ตามแต่มันยังคงปกคลุมเพราะตอนนี้เนี่ยหย่อมความกดอากาศต่ำมันกำลังปกคลุมอยู่รวมถึงร่องฝนที่มันพาดผ่านนะครับเพราะฉะนั้นจะยังคงทำให้เกิดฝนในหลายพื้นที่อยู่เนี่ยครับอย่างเมื่อวานตรงนี้พื้นตรงฟุตบาทตรงอนุสาวรีย์พญาแลเนี่ยยังไม่ท่วมแต่วันนี้ท่วมขึ้นมาแล้วนะครับ โอเคครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมขออนุญาตจบการไลฟ์ผมจะไปที่บำเหน็จณรงค์ต่อนะครับ ให้คุณผู้ชมได้สักการะ เจ้าเมืองชัยภูมิคนแรกอีกครั้งนะครับ อนุสาวรีย์ เจ้าพ่อพญาแลนะครับ ไปแล้วครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ